สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามารีวิว Game Boy Advance SP หรือว่า Game Boy Advance Special นะครับ ตัวนี้จะเป็น ของมือสองครับ แล้วก็ตัวนี้ได้ทำการ โมหน้าจอ เป็นแบบ IPS นะครับ คล้ายๆเหมือนจอโทรศัพท์ก็จะมีแสงสว่างและสีที่สดใสมากขึ้นครับ เสียงก็ ค่อนข้างดังครับ แต่ไม่ได้ดังมากนะครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ยตรงข้างบนครับปุ่มเล็กๆมันสามารถที่จะ ปรับ ความสว่างได้ครับ นี่ครับ ก็คือในที่มืดหรือว่าที่ที่นี่ไม่มีแสงเราก็สามารถเล่นได้ครับ ในส่วนของตลับเกมบอยธรรมดารุ่น 1 รุ่น 2 นะครับ สามารถนำมาเล่นกับ Game Boy Advance SP ตัวนี้ได้ หน้าจอก็สามารถปรับให้ขยายได้โดยกดปุ่ม L ด้านซ้ายบน แล้วก็กดปุ่ม R ด้านขวาบน เพื่อกลับมาเป็นจอปกตินะครับ ตามเดิมของมัน ส่วนสีก็จะเป็นสีประมาณนี้ครับ สีมันก็จะไม่ใช่สีแบบครบสีเหมือน ของตลับโดยตรงของ Game Boy Advance แต่ก็ชัดกว่าในส่วนของถ้าเราเล่นกับในเครื่องของรุ่นเก่าอะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะครับ ไว้รอติดตามคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ